สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่ตลาดสดสุรินทร์ยามเย็นนะคะ ทุกคน ตลาดสดสุรินทร์วันที่ 24 มิ.ย. 2568โอ้ยผักมา สวยมากเลยทุกคนดอกกระเจียวกระเจียวหอมนะคะ กระเจียวหวานนะคะที่กำละ20เหรอแม่ นี่นะคะกำใหญ่ๆเลยนะทุกคนสดๆเลยนะคะ กระเจียวหวานนะคะนี่กระเจียวใบ กะเพราใบนางรักนะคะ นี่บวบนะคะเพิ่งมาใหม่แม่ยังลงไม่เสร็จเลยอุ้ยสวยมากๆเลยทุกคน เนี่ยเดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อย กระเจียวหวานค่ะกระเจียวหวาน ขาปลูกนะแม่ โอ้เนาะ
ของป่า
กำลังสวยๆหวานๆด้วยค่ะทุกคนเนี่ย ผักนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผักแป้นแบบสดๆกันเลย ตักขายสดๆกันเลย บวบนะคะ ผักปัง ผักบวบผักกะเพรา นะคะเนี่ยตอนเย็นนะคะ ตลาดช่วงเย็นนะคะทุกคน ข้าวต้ม กล้วย หอยนะคะ ทุกคนหอยทรายสวยๆเนี่ยนะ นี่นะคะ มีหอยมีลูกค้อนะคะทุกคน ลูกค้อมีหอยนะคะ บวบเขาสวยสวยที่ ทำแบบสวยๆกันเลยนะคะกำละ10 บาทใส่ถาด20นะคะ ใส่ถาด20นะคะแกงไม่มีนะคะ เนี่ยอย่านั่งทำอย่ามันเมื่อย เลยเผา นี่ก็อาหารไม่มีนะคะ นี่แกงนะคะ ทุกคนแกงเปิดของแม่แกงหอยลูกใหญ่ๆหัวใหญ่ๆแกงเปิด นี่นะคะ อาหารของแม่มีอยู่ฝั่งนี้นะทุกคนระว่างข้าวเดียวแล้วก็มืดละแม่ นี่เรากำลังมานะคะขายดีขายดีนะคะทุกคนเนาะ นี่นะคะของอาหารของแม่มีอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เนี่ยผักป่านะคะ ผักติ้วนะคะทุกคนผักติ้ว เนี่ยผักปังผักติ้วนะคะ ลูกค้อนะ ยำลูกค้อแซ่บเด้อพี่น้องเด้อเอาไปพดใส่บักพริก ยำแซ่บ <laughs> นะคะทุกคน ผักมานะคะ
งามงามจ้า
งามงามชะอมกำละ20เหรอคะ
10 บาทก็มีจ้า
10 บาทกำเล็กเออ บ่หน่อยแล้วนี่
20 บาท
โอ้20 บาทบางใหญ่เลยค่ะพี่น้องคะ เนี่ย กำเล็ก20กำใหญ่10 บาทนะคะ เนี่ยกำบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บเลย ไข่เจียวก็ได้หรือว่าลวกแก้วก็ได้แก้วดิบก็ได้เนอกจ้ะ เนี่ย ใบ ผักคะผักชะอมนะคะทุกคน ทุกคน แล้วยังนะคะ นะคะมะละกอ ของสวนโอ้ยเบรกตัวหนึ่งกระจายวิวเลย <laughs> นะคะของพื้นบ้านนะคะคือ หอยไข่มดแดงนะคะทุกคนนะคะเห็ดเผาะเห็ดนางรมนะคะ เห็ดขอนนะคะทุกคน นะคะ ลิ้นฟ้าก็มี กระเจียวหอมลิ้นฟ้าปลานะคะทุกคนปลากบนะคะ FC กบ นะคะตลาดสดสุรินทร์นะคะแม่ค้าก็ยิ้มเป้ยเป้ยอยู่นี่แหละค่ะทุกคน
ค่ะก็ยิ้มเป ยปลาก็ยิ้มเป
เอ้ยอยู่นี่แหละค่ะ
ย ปลายิ้มหา หาจาก
เขาเริ่มใส่มองแล้วบอกป้า
ไม่ขโมยใส่
<laughs> เฮ้ย โอเค นะคะทุกคน
แอบใส่แอบใส่ตามที่
อืม นี่คือบรรยากาศตลาดช่วงเย็นนะคะ ยัง แม่เพนหันหน้ามาทางพี่มานี่ <laughs> วันนี้นะคะแกงจืดลูกลอกป้าเพนนะทำแบบ มันคือใส่ดับเบิลใส่แต่ละแม่จ้า <laughs> นี่นะคะทุกคนคนก็จะมาอะไรแม่เพน นี่นะคะ อาหารสวนนะคะ FC อยู่ตรงจุดนี้กล้วยนะ ลูกค้อนะทุกคน
ไปตามทอน
แต่เดี๋ยวไป
ใจไรรวดตามทอน
<laughs> ลืมดู
ดูเหรียญอะไร จ้าขอบคุณค่ะ
นี่นะคะทุกคน
ใจไรไปซื้อเรือตาม
ทุกคน นี่นะคะ บรรยากาศตลาดนะปลาทูตัวใหญ่ๆปลาดุกแดดเดียวนะปลาแดดเดียวมีนะคะทุกคนปลาแดดเดียวปลานิลแดดเดียวปลาสลิด นะคะมีเนื้อหมู ฝั่งนู้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันฝนจะตกแล้วทุกคน เนี่ยฝนจะตกแล้ว เนี่ย บรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ สวัสดีครับ อันนี้ก็พ่อค้าตัวกลมนะคะไก่ใต้น้ำนะคะขายทุกวันนะคะทุกคน นะคะ ฝนจะตกก็ รีบเก็บกันแล้วนะทุกคนเนาะ ส้มนะทุกคนผลไม้ ท่าทางเหมือนฝนเนาะผ้าดำปิดมาแล้วนะเดี๋ยวมีจะรีบถ่ายเดี๋ยวจะได้รีบเข้าบ้าน นะคะทุกคน เนี่ย โอ้ลมมาแล้วนะคะทุกคนมาแล้วนะคะ เนี่ยบรรยากาศตลาดนะคะทุกคน เก็บให้กับทุกคนดูฟ้า โน่น ดำมืดมาแล้ว นะคะสิ ดำมืดมาแล้วคนรีบเก็บแล้ว แอดมินก็คงจะเข้าบ้านแหละถ้าฝนจะตกแบบนี้ นะคะ ลงเม็ดแล้วนะคะทุกคนฝนตกแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดนะคะวันฝนตกแล้วนะทุกคน ฝนตกแล้ว ลูกคอ ปลาฝนลงเม็ดแล้ว ตรงนี้ทุกคนบรรยากาศตลาดฝนตกแล้วนะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้วันที่ 24 มิ.ย. 2568 นะคะบรรยากาศฝนตกนะ ในช่วงเย็นนะทุกคนช่วงบ่ายนะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ เก็บของแล้วทุกคน คนดู ปลาส้มถูกมากเลย50 บาทค่ะ ขยาย ก็ไม่ถูก ทุเรียนถูกๆนะทุกคน แพ็คละ100 100นะ จะฝ่าโต๊ะยังแผ่ผลนี่ นะคะผักปลา ฝนลงเม็ดแล้วนะทุกคน
ตลาดไหน ไหน บอกว่าติดไฟแดงติดไฟแดงนะถูกไหม
เก็บแล้วนะทุกคนเพราะว่าส่วนฝนมาแล้วนะแม่ค้าก็เตรียมเข้าที่เข้าทางกันละนะคะ นี่นะคะบรรยากาศตลาด ใกล้วันโกนวันพระก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือฝนตกแล้วนะทุกคน ช่องตอนรัศมีไลฟ์สไตล์บายสุรินทร์เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันที่ 24 มิ.ย. 2568 นะคะ แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะอย่าได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ